ฮัลโหล สบายดี เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว ยามค่ำคืน วันนี้เราก็ได้เอาผักมาส่งอยู่ลานจอดรถเล่ แต่รถเล่ยังบ่มา เราเอาผักมาไว้ มากองไว้ท่า ฝากติดตามเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็เด้ ขอบใจหลายๆ ผู้ที่ติดตามแล้ว ก็ขอบใจหลายๆ ผู้ที่ยังบ่ได้ติดตามที่เข้ามาเบิ่ง ไปเบิ่งกันเลย